สวัสดีพี่น้องทุกคนทุกท่านที่เข้ามารับชมแนวทางจ้ามาพบกับแนวทางหุ้นฮั่งเส็งจ้าฮั่งเส็งรอบเช้ารอบบ่ายแนวทางของที่แปดเดือนเจ็ดจะสองพันห้าร้อยหกสิบแปดวันอังคารจ้า สำหรับผลฮั่งเส็งรอบเช้ารอบบ่ายแนวทางของวันจันทร์จ้าวันที่เจ็ดเดือนเจ็ดเดี๋ยวมาเบิ่งผลของวันจันทร์กันก่อนเนาะ ฮั่งเส็งรอบเช้าเลขเด่นให้เด่นสี่และสามผลของรอบเช้าจ้าแปดเก้าหนึ่งล่างหนึ่งห้าโอ้โหหนึ่งบนหนึ่งล่างกันเลยทีเดียวเนาะ สำหรับแนวทางของเรามีสี่หนึ่งสามหนึ่งล่างมาหนึ่งหาจะแต้มเดียว สำหรับเด่นแปดของเราอยู่รอบบ่ายเนาะมาออกรอบมาออกหลักร้อยของรอบเช้าเนาะ สำหรับรอบบ่ายเลขเด่นให้เด่นแปดกับเจ็ดผลของรอบบ่ายจะเจ็ดแปดสามล่างสองสามสำหรับสองสามรอบบ่ายสองตัวล่างเด่นสามของเราอยู่อยู่เสามาออกบ่ายเนาะ สำหรับครูเด่นไป มาได้ทั้งเสากับบ่ายเนาะจ้ะ สำหรับบนนี่คือมา เจ็ดแปดสามสำหรับเจ็ดแปดสามนี่เต็มเต็มเด้อจ้ะสามตัวบน รอบบ่ายเนาะเด่นเจ็ดหลักร้อยจ้ะ เจ็ด แปดสามแปด เจ็ดสามเต็มเต็มโอ้โหฮะสำหรับแปดสามถือว่าเข้ากันได้แบบตรงๆเนาะมาคู่เด่นเป๊ะเลย แปดสามสามแปด สำหรับแนวทางของเราถือว่าเข้ารอบบ่ายจากแปดสาม เน้นพีโตเนาะแปดเน้นแปดหกกับแปดหนึ่งมาแปดสามสำหรับเจ็ดแอจอยเน้นเจ็ดสามเนาะแปดสามบ่ได้เน้นเด่นแปดรุ่นแปดของเฮามาจ้าสำหรับเจ็ดอยู่หลักร้อยจ้า อันนี้คือแนวทาง ฮั่งเส็งของวันจันทร์จะตามนี้เลยสำหรับแนวทางของเฮามารอบ บ่ายจ้า รอบบ่ายกับสามบนสามหล่างรอบเช้ากับหนึ่งบนหนึ่งหล่างเนาะแนวทางช่วงนี้ไป ไปทางแบบว่าจับทางยากเลยตัวนี้ สำหรับนิเคอีถือว่าปังอยู่เนาะวันจันทร์เมื่อวานเนาะจ้าสำหรับมื้อนี้ตามรุ่นกันต่อจ้าสำหรับแนวทางหุ้นฮั่งเส็งของเฮาจ้าสำหรับพี่น้อง เอฟ ซี ที่เข้ามารับชมใหม่ๆถ้ายังบ่ทันได้ติดตามอย่าลืมกดติดตามแล้วก็ฝากกดกระดิ่งไว้ด้วยละกันเนาะ เพื่อสิได้บ่พลาดแนวทางที่อาจอยลงให้เนาะจ้าแนวทางดีๆมีให้กันได้ทุกวันจ้ารับชมแนวทางของแอดจอยได้ผ่านช่องทาง YouTube อย่างเดียวจ้ะคือจอยบ่มีกลุ่มแล้วก็บ่มีไลน์ใดๆทั้งสิ้นเนาะถ้าสนใจแนวทางคือรับชมผ่านช่องทาง YouTube ได้อย่างเดียวจะจอยพารวย Channel จะฝากด้วยละกันเนาะ ต่อจ้าฮั่งเส็งรอบเช้ามื้อนี้สี่กับสามรอบเช้ากับรอบบ่ายมื้อนี้ได้เด่นซน สามซนจะเช้าบ่ายมื้อนี้จับคู่เด่นสี่รุ่นสี่ สี่แปด อันนี้สี่เจ็ด สี่ สี่สองอ่าสำหรับสี่สองอยู่มุมสุดท้ายเด้อจ้ะ สามสี่ สามหนึ่ง สามแปด สามเจ็ด สามเก้า สำหรับเด่นสามรูดสามมือนี่มีเบิ้ลมีเบิ้ลสามสามอยู่เด้อจ้าพี่น้องจ้าสำหรับเลขเบิ้ล รอบบ่ายจะสามกับสอง วิ่งรูดจะใส่วิ่งใส่รูดของเฮาถ้ามักถ้าชอบนำไปวิ่งไปรูดได้จ้ะสำหรับเด่นสามรูดสามนี่เสาบ่ายโซนเนาะตัวประกบคู่มีสามสามอยู่เด้อจ้ะ ถ้ามักถ้าชอบเบิ้ลตามใดเด้อสามสาม อ่ะ จดไว้ให้ จดไว้ให้เป็นแนวทางเนาะ สามแปด สามหา สำหรับสามหาอยู่รอบบ่ายแล้วจ้ะ สองเก้า สองแปด สองห้าสองหนึ่ง สองเจ็ด เมื่อวานมาสองสามเนาะ ตัวเน้นจ้า รอบบ่ายมื้อนี้เน้นสองแปดกับสองหนึ่งละกัน สามรอบบ่ายเน้นสามเก้ากับสามเจ็ด สี่เก้าสี่ หนึ่ง สามหนึ่งสามแปด เรียบร้อยจ้ะนี่คือแนวทางฮั่งเส็งของที่แปดจ้ะสำหรับแนวทางมือนี้ตามนี่เลยจ้ะมือนี้คอยมาปังปังคอยมาเด้งเด้งคอยมาเต็มเต็มเศร้าบ่ายโบนล่างละกันเนาะ จากได้การรับชมไว้เป็นแนวทางจะแนวทางเป็นเพียงแค่สูตรการคำนวณเราจะมีเข่าและกะมีรุดจะปากนำไปเปรียบเทียบพิจารณากันเบิ่งเนาะขึ้นอยู่กับความมักความชอบมีตัวมักตัวชอบคอยตามจ้าสำหรับคลิปนี้ฝากไว้เพียงส่ำนี้จ้ะสวัสดีจ้า